น้องเห็นไหมว่าการแยก factor ใช้บ่อยมาก เพราะฉะนั้นแยกสองวงเล็บ อันหนึ่ง สอง x อันหนึ่ง x เก้า ไม่ต้องแยกก็ได้ หรือจะแยกก็ได้ ต้องทำให้ตรงกับเลขเจ็ดพี่อุ๋ยไม่แยกครับ ใช้เก้ากับหนึ่ง เอาไหนเช็คใกล้คูณใกล้พี่หน่อย ใกล้คูณใกล้เก้าอะไรครับ เก้า x ไกลคูณไกลเท่าไหร่ครับน้อง สอง x ทีนี้ครับ พอเราแยก factor อย่างนี้เสร็จ เช็คใกล้คูณใกล้เสร็จ ตรงกลางเขาอยากได้ลบกี่ x ครับ ลบ เจ็ด x ถ้าอยากได้ลบ เจ็ด x เก้าต้องติดอะไรครับน้อง ติดลบดีมาก สองต้องเป็นอะไรน้อง บวกอ้าวเขียนเลย เพราะฉะนั้นคำตอบน้องจะมีสองคำตอบครับอ้าวช่วยกันตอบหน่อย อันแรก สอง x ลบเก้า ย้ายเก้าไปแล้วสองหารตอบว่าอะไรครับ เก้าส่วน สอง อีกคำตอบหนึ่ง x บวกหนึ่งย้ายข้างไปกับเครื่องหมายเป็น x ลบอะไรเลยครับ ลบหนึ่งยินดีด้วย เพราะฉะนั้นพอได้คำตอบแล้วไปดูคำถามเลยครับ โจทย์ต้องการอะไรครับ ผลอะไรอีกแล้ว ผลบวกอ่าแปลว่าต้องเอาคำตอบทำอะไรกัน บวกกันอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบน้องบวกกันคำตอบหนึ่งก็คือเก้าส่วนสองอีกคำตอบหนึ่งก็คือลบหนึ่งทำลบหนึ่งให้มีส่วนสองได้ไหมครับ ได้โดยการเอาสองคูณบนคูณล่าง เพราะฉะนั้นลบหนึ่งก็คือลบสองส่วนสองเพราะฉะนั้นรวมกันข้างบนครับหนึ่ง สอง สาม เก้าบวกลบสองตอบเจ็ดส่วนสองแต่ข้อนี้เป็นเติมคำเขาให้ตอบเป็นทศนิยมเจ็ดส่วนสองคือเท่าไหร่จุดห้าครับ สามจุดห้า โอเคอ่าจำไว้เนี่ยเวลาตอบ สามจุดห้า ตอบงี้